บางทีอัดวิดีโอลืมกดวิดีโอพูดจนจบ <laughs> นะมือที่สองนะคะ มือที่สองของคุณแม่ นี่เส้นชีวิตคุณแม่ มือที่สอง อันนี้เส้นชีวิต เส้นชีวิตผสมกับเส้นวาสนาดีนะคะ ตรงนี้ทางนี้ดี แต่มาทางนี้มีเส้นชีวิตยาวทางนี้ยาว แล้วก็เส้นวาสนามาอีกเส้นหนึ่ง ก็มีวาสนาสองเส้น วาสนาหมายถึงการเงินการงานนะคะ ก็แสดงว่าคุณแม่ก็มีการเงินการงานที่เหนือคนอื่น อย่างน้อยก็หนึ่งเส้น เพราะว่ามีสองเส้นนะคะ แล้วก็ยังเป็นวาสนามาจากเนินจันทร์ก็คือเกิดที่นี่ได้ดีในที่อื่นเนาะคุณแม่เกิดจังหวัดอะไรนะคะ
สารคาม
มาอยู่ร้อยเอ็ดก็เป็นได้ที่อื่น แต่ว่าชีวิตคุณแม่มีปัญหาอุปสรรคนะนี่ตัวตัด
อืม
นี่ตัวตัด
ค่ะ
ก็มีปัญหาบ่อยๆอยู่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นปัญหาที่คุณแม่แก้ได้นะ เพราะว่าเส้นวาสนามันผ่านเลยมาเราก็แก้ไขได้เนาะ มีเส้นธุรกิจด้วยนะคะ มีเส้นธุรกิจด้วย เนาะ อันนี้เส้นใจ เส้นใจเลยเส้นเลยนิ้วกลางดีก็เป็นคนไม่เอาได้เอาแต่ใจตัวเองเนาะ มีที่ดินทรัพย์สินได้นา แล้วเส้นใจมาทางเนินพฤหัสเป็นคนฝักใฝ่ในศีลในธรรม เป็นคนดีคนหนึ่งนะคะ เป็นคนดีคนหนึ่ง แต่คนดีมาก บางทีชีวิตคนดีมันก็จะเสียเปรียบคนที่ไม่ดีเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนดี <laughs> แต่คนดีแบบนี้ดีไหมเนี่ย เสียเปรียบคนอื่น เนี่ยเห็นไหมเส้นสมรสคุณแม่เป็นสองทางเลย ก็คือเส้นทางนี้โค้ง ก็แต่งได้แต่งงานมีเส้นชีวิตสองเส้นได้แต่งงาน แต่มันโค้งมันปลูกต้นไม้แล้วมันเหี่ยวมันเฉา แล้วมาจดเส้นสมรสมาจดเส้นใจมีความทุกข์จากเรื่องชีวิตสมรสเนาะ ปีหน้าเหมือนจะมีคนเข้ามาจีบอีกนะคุณแม่ แต่ว่าไม่ให้แต่งเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าปีหน้านี่ ปีหน้าปัตตนิตกทาสาตกปิตา เป็นเดชจะมีคนเข้ามาจีบเข้ามาเลย แม้แต่ปีนี้คุณครูก็ยังกลัวว่ามีคนมาจีบอยู่ ตอนนี้มีคนมาจีบไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีค่ะตอนนี้มีเข้ามาแล้วก็ไม่ใช่ก็
ก็
ก็คุย
เราได้ทำนายแล้วแหละว่าไม่ใช่
ค่ะ
แต่ว่าปีนี้ก็ระวังมีอีก
อืม
เนาะแล้วค่อยพิจารณาไป แต่ว่าเขาเป็นสีอยู่นะ ก็ขอให้เขาเข้ามาในรูปของคู่ธุรกิจก็แล้วกัน
เป็นเพื่อนค่ะ ค่ะ
คู่ธุรกิจคือช่วยกันทำมาหากินอะไรนี้เราให้เป็นคู่เรื่องชู้สาวอย่างนี้จะดีกว่า เพราะว่าดวงคุณแม่นะถ้าเป็นคู่ชู้สาวไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่าทาสาตกปัตตนิแปลว่าคู่ตกทาสามันจะเหนื่อย
อืมค่ะ
มันจะเหนื่อย เรื่องคู่มันจะเหนื่อย มันจะไม่ค่อยดีเนาะ
อืม
ก็ทีนี้เดี๋ยวครูจะดูเรื่องปีหน้าให้นะคะ ปีหน้าให้ ปีหน้านี้เดี๋ยวครูปิดคลิปก่อน เดี๋ยวครูจะดูต่อนะคะ